นิสาสุทธิสว่างนะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ และขอเรียนเชิญนะครับ พี ดี ของเรานะครับ พี่ส้มณัชพรสายบัวนะครับ พี ดี Miss Universe ปทุมธานีนะครับ มอบมงกุฎเพชรให้กับผู้ชนะของเราด้วย และขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุทธประภาจันทรประภาพรครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทออร่าริชประเทศไทยจำกัดนะครับ มอบสายสะพายให้แก่ผู้ชนะด้วยครับ และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณขวัญจิรัตน์อุ่นแก้ว Executive Director นะครับ ที พี ดี นะฮะ มอบช่อดอกไม้นะครับ จากศิวานันท์นะครับ ให้กับผู้ชนะอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
Congratulations, congratulations once again to M U P T zero five, Amandine Glasse, for being the new winner of Miss Universe Pathum Thani twenty twenty-five.
ยินดีด้วยนะครับ และนี่คือมงกุฎของผู้ชนะนะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า อมองดีกราเซ่ยินดีด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุทธประภาจันทรประภาพรนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทออร่าริชนะครับ มอบสายสะพายนะครับ ให้กับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า นะครับ สวยงามสมมงมากๆ ยินดีกับแฟนๆของ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอเสียงให้กับ M U P T ศูนย์ห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็เรียนเชิญขอเรียนเชิญนะครับ คุณขวัญจิรัตน์อุ่นแก้วครับ Executive Director นะครับ ที พี ดี มอบช่อดอกไม้นะครับ จากศิวานันท์นะครับ ให้กับผู้ชนะอันดับหนึ่งของเรา
ขอขอบคุณทั้ง สาม ท่านค่ะ และตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญ Miss Universe Pathum Thani twenty twenty-five with your first walk.
เย้ส่งเสียงให้เธอด้วย First Walk ถ่ายคลิปลงแล้วฝากแชร์ไปเลยครับ และของรางวัลของผู้ชนะนะครับ เอ็ม ยู พี ที ศูนย์ห้า นะครับ จะได้ไปนะครับ เป็นของรางวัลเงินสดมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท
Voucher ผลิตภัณฑ์ Aura Rich มูลค่า หนึ่งแสน บาท ได้เป็นพรีเซนเตอร์ Aura Rich เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ
แพ็กเกจดูแลผิวพรรณครับที่แพนคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาท
Voucher ไอ ดี แอล มูลค่ารวม ห้าแสน บาทค่ะ
เงินรางวัลนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในการได้ร่วมแคมเปญนะครับ
Universe ปทุมธานี
และขอขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับบริษัท Aura Rich แบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำสวยครบจบที่เราครับ
แคนคลินิกผิวที่แท้จริงคือความงามในแบบที่เป็นคุณ
ไอ อี แอล โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางและคลินิก
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม Fresh and Soft
ยาสีฟันไฮเฮิร์บจบดราม่าปัญหาช่องปาก
Zeekr Thailand
ศูนย์การค้า The Mall Life Store เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โรงพยาบาลเอกชัย
Cape and Canterbury Hotel.
และพบกันใหม่นะครับในช่วงไลฟ์นะครับ และอย่างที่บอกกันไปนะครับ